ด ซึ่งเป็นนักรบเกรียงไกรผู้หนึ่งของโลก เขาเป็นนายพรานที่เก่งกาจที่สุด ฉะนั้นจึงกล่าวกันว่า เป็นนายพรานเก่งกาจเหมือนนิมรด ศูนย์กลางอาณาจักรยุคแรกของเขาคือบาบิโลน เอเรก อัคคัด และคาวเน ในดินแดนชินา จากที่นั่น เขาไปอัสซีเรีย สร้างเมืองนีนาเว เรโหบทอี คาลา และเรเสน ตั้งอยู่ระหว่างนีนาเว และคาลา นครใหญ่นั้น มิสราอิมเป็นบิดาของชาวลูดิม ชาวอานามิม ชาวเลฮาบิม ชาวนัฟทูฮิม ชาวปัตรุสิม ชาวคัสลูฮิม ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวฟิลิสเตีย และชาวคัฟโท คานาอันเป็นบิดาของไซดอน ซึ่งเป็นบุตรหัวปีของเขา และเป็นบิดาของชาวฮิตไท ชาวเยบุส ชาวอาโมไร ชาวเกอร์กาชี ชาวฮีไว ชาวอาราคี ชาวซินี ชาวอารวัต ชาวเสเมอร์ และชาวฮามัต ต่อมาผู้สืบเชื้อสายจากตระกูลคานาอันก็กระจายออกไป พรมแดนของคานาอันขยายจากไซดอนถึงเกรา ไกลถึงกาซา และไปทางโสโดม โกโมรา อัตมา และเสโบยิม ไปไกลถึงลาชา คนเหล่านี้เป็นบุตรของฮาม ซึ่งแบ่งตามตระกูล ตามภาษา ตามเขตแดน และตามชนชาติของพวกเขา เชม ซึ่งเป็นพี่น้องกับยาเฟตก็มีบุตรหลายคน เชมเป็นบรรพบุรุษของเอเบอร์ บุตรของเชมได้แก่ เอลาม อัสชู อาลปักชาติ ลูต และอารัม บุตรของอารัมได้แก่ อูส อูล